นี้นะครับ เราก็ยังอยู่ที่รถเกี่ยวข้าวนะครับผม ไอ ช้างไวไฟเหมือนเดิมนะครับผมตัวเก่งครับผม ครับ นี่มาเกี่ยวข้าว เหลืองนะครับผมทีนี้ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราเกี่ยวข้าวเขียวก็เขียวมาแล้วนะครับ โอ้ยอดมากครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมครับช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดใช้กดแล ช้างไวไฟตัวเก่งเหมือนเดิมนะครับผม ถือว่าช่วงนี้ก็ ยังเป็นช่วงเก็บเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อนะครับผม สำหรับคลิปของ Happy World เรานะครับผม มีมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผมชีวิตไอ้หนุ่มเกี่ยวข้าวครับผม ยอดมากครับผม